แล้วเข้าสู่ Nightbot in Backroom เข้าไปเล่นกันเลย Go ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจะเลือก ไททันทีวี สตีฟโอเค ไปเลย ไป นี่ วันนี้เราไม่ได้มาทำ quest นะครับเราจะตามให้เยอะมากที่สุดเพื่อที่เราจะ Skibidi Toilet Skibidi Toilet Skibidi Toilet ผมว่าผมต้องหนีก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะทำตัวไม่ทัน โอเค โอเค โอเคผมจะเก็บคริสตัล เราไม่ต้องมาทำ quest ละ เพราะว่าผมทำ quest ไปแล้วใช่ไหม ผมทำ quest ไปแล้ว ไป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  โอ้ โห ไปแล้ว นี่มันมีไม่หยุดเลย โอ้ย มันวันบ้าอะไรวะเนี่ย นี่มันวันวิปโยชน์ ที่เราแย่ที่จะไปยกทีวีทำไม ไม่ไม่ไม่ยาก เออ เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวทุกคนฟังเสียงผมพูดไม่ชัด โฆษณาเข้า ตอนนี้นะครับ ผมทำวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมโดนเล่นบอทฆ่าผมจะจบเกม เลยนะครับ เฮ้ยเน็ตบอทอยู่ไหน มาเลย มาเลยเอื้อ ตุยแล้ว โอเค เกมจบแล้ว ผมไปก่อนนะครับ แล้วก่อน